เปิดภาพเปิดคลิปออกมาพี่น้องเลยเนาะ อันนั้น ตอนสีสวยๆนะจักหน่อย รถ ทางรถขนส่งเพิ่น มาส่งกระเบื้องพี่น้องเลยเนาะแม่น้องเตอร์ไปสั่งกระเบื้องเพิ่นแต่เช้าๆหากะมาส่งตอนนี้กะจักจักโมงแล้วเบิ่งก่อน สิบโมงแล้วป้าลุงเอ้ยแม่น้องเตอร์ออกไปก็แต่เจ็ดโมงเช้าเนาะ โดย ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คน เบิดสุหมองสุบอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่า มาพบมาพ้อกันก็อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนก็ว่าทางคอยเตอร์เพิ่นว่าสิได้หยุดพักก็บ่ได้พักแล้วบ่ได้ให้เราเซาเมื่อย เราก็ไปอัน แกะปูนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตะกี้ว่าเพิ่นสิมาส่ง เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้มาส่งเนาะ ก็เลยไปแก้เอาเองอยู่น้ำบ้านเฮานี่แหละมาน่ะบ่เดินได้ใดผู้คือเสียงรถไถ เอายืมรถไถย่าอีกแล้วคำเอารถแล้วก็คำอัน คือรถไถแม่นบ่ตามมานะเนาะ ไปซื้อกระเบื้องมา ปู ห้องครัวป้าลุงเอ้ยเนาะ ก็คือว่ามีทางแม่ฮักเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศคือเก่าเนาะที่ซอยเฮ็ด เพื่อนครัวห้องครัวของแม่นเตอร์แหละเนาะเพิ่นว่าให้ปูกระเบื้องให้มันสะอาดสะอ้าน พอได้เมี่ยนถ้วยบ่วงเมี่ยนหันเมี่ยนนี่อยู่เฮือนครัวเนาะ เพิ่นก็เลยซื้อกระเบื้องให้มาปูพี่น้องเลย เนาะโดยก่อนอื่นแมงเตอร์ก็ขอขอบมุขขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะทานมื้อเช้าหลายข้าวมื้อแลงทานมาสำไรก็ให้ลูกมาสำไรก็ขอให้กลับคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเนาะมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะโอ้ทางพอยเตอร์เพิ่น กำลังแก้ปูนมาพี่น้องเอ้ย เนาะ เต็มรถหนึ่งบ่ได้แต่แก้ปูนแก้ทั้งคนทั้งปูนเลยนะ โอ้ยไปยืมรถไล่อีกเลยรถเฮากะยังใส่ ตีนเด็กอยู่พี่น้องบ่ได้ปลดออก ไปเอารถง่ายอีกแล้วเนาะเอาเดี๋ยวได้ฉันลูกก็ต้อง ยังบ่บิดพอบิดแม่ออกเคลื่อนออกซ่านมามีครอบมีครัวแล้วก็ยังได้ เพิ่งพาอาศัยเพิ่นคือเก่าเนาะไปยืมของเราของว่านนี่ก็ไปยืมจากเรามา มื้อนี้ก็ ไปยืมรถเรามาแก้ปูนพี่น้องเอ้ย ที่ว่าทางสร้างเพิ่นสิมา อันนั่นให้ ว่าสิมาอัน ทางอันนั้นเพิ่นทางห้านเพิ่นว่าสิมาส่งหั่นน่ะเพิ่นบ่มาส่งครับ เอ้ยไล่แก่ทั้งคนทั้งอันปูนอันนี้ อ่ะ โอ้ตา เออสบายดีป้าลูกกันลูก
แต่มาพบมาพ่อกับน้องแตงทุกเก้าทุนโด
เด้อคือเก่าคือเดิมอันนี้ได้สะ กลางคันจ้องเนึงอันนี้ มานำลุงจ้อยว่าเลยลูก เออสบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีโลดหนึ่งสองสามจุบ ย่านเฮ้ย ลงมา กึบเออไปไป พุ่นไปดินพุ่นบ่ ใส่ ปูนเพิ่นเอาปูนเคี้ยวพี่น้องเลย เดี๋ยวถามราคาแล้วก่อนจักเท่าไหร่ นี่กระเบื้องเฮากะ จักซาวเจ็ดแก๊สเนาะบ่ได้หลายหรอก เพิ่นว่าปกติสิบ่ได้มาส่งค่าส่งเพิ่นก็แสนห้าบาทลุงเอ้ย เพราะว่ามันน้อยเนาะ ก็เลย อัน ปกติก็บ่ได้ส่งเพิ่นว่า แต่หลายเพิ่นน่ะเพิ่นส่ง
ได้เราที่ฉัน
น้ำตู้เย็นลูกน้ำตู้เย็น เจ้าอยากเข้ามาในพี่บ่ เข้าได้บ่ เข้ามานะแม่ เข้ามาบ่เบิดบ่แล้วไปเอาอีกติ มันหนักกว่าเนาะใส่หลายบ่ได้เด้อ ใครแน่มันทางแห้งเนาะมื้อนั้นโดดเอาทรายอยู่ถกอยู่พูนพากันคนจน เบิดคืนมื้อนั้นกับพี่น้องเอ้ยมันย่านน้ำบัดฝนตกมาย่านน้ำไหลว่ะตามทางรถเพิ่นพร้อมเนาะก็เลยพากันขนมาไว้พี่ทราย ขนมาไว้แจเฮือนพี่ ทรายก็หลายก็แห่อยู่เนาะหลังนึงก็หลังละล้านก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแห่นี่หลังล้านแปดล้านเก้าก็บ่ได้หลายซ้ำทราย ถ้าล้านสองแห้งหลายได้เพราะว่ามีหลังหนึ่งล้านสองกับ ล้านหนึ่งเนาะแมงเตอร์ก็ได้เอา หลังละล้านพี่น้องเลย พออยู่แต่ว่าเนาะทรายก็บ่ได้อันนั้นปานใด นี่ก็มีแต่ทรายปูนกับทราย ปูกระเบื้องกันเนาะนั่งลงได้ไหมลูก เอามาบ่เบิดได้ไปเอาอีกที <laughs> ใช้ได้บ่หลายมันหนักปูนก็หนักได้นี่ โอ้ย ไอเตอร์ น้องเชอลงมานำลุงจอยบ่ดูนะเอ้าทีมถือหัวแล้วนะ ว่าลุงจอยขึ้นไปเอาปูนนะลงมานำดาวบ่ ไปแก้ปูนนั่นทางผ่านเฮือนน้องเชอผู้แหละพี่น้องเลย <laughs> ไอตาลงมาแต่ แม่พาไปซื้อกระเบื้องไปนะแม่ผัดว่าแม่ดินน้ำน่องเลยแต่บัดลงมาอีก ตามกำแพงวัดซะเด้อ แงกยากเนาะทางกะ ทางห้อม
เอาขนมตำน้ำให้เขาแน่
เลย
เอาบ่
โดยเดี๋ยวเราจะเอา <laughs> ขี้โมกนะเป็นวัดแล้วนี่มันนี่พักเฮียนไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ พักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็คือว่าลาเลยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดือนนี้ก็สิลา เพิ่นลำให้ลำหน้าก่อนเนาะ ใช่ลูกเอาเข้าได้บ่แงกยากแท้ ใช่ ใช่ลูก ถ้าเบิ่งเด้อสร้างแม่หาสร้างพ่อพ่อนิก้าได้มาปูนะพ่อนิก้ามาปูกระเบื้องให้ให้ป้าได้นะ
โมนิก้า
เอ้ยลูก เบิ่งแน่กีตาร์โปดนะโอ้ยเช็ดกีตาร์เนี่ยเช็ดกีตาร์เนี่ย
โมนิก้า โมนิก้า
เช็ดกีตาร์เอาแน่ลูก
โม นิ
ใช่ไม่ดัดได้สะ
ก้า โม
เอายืนก่อนยืนก่อน
นิก้า
พ่อนิก้า
โมนิก้า
พ่อนิก้าไปเฮียน้ำเจ้าหันเด้ เราลุงจอยแวบอกเราเด้เมื่อเช้านี่ ชื่อมาเด้อว่ามาปูเด้อว่ะ เนาะ อืม เห็นบ่แล้วเขาบ่ได้ช่ำยังอ่ะ แง่ยากแท้พอน่ะ อึบโอ้ ให้เฮ็ดหยังบ่ เฮ็ดช่อยก็บอกได้เฮ้ย อย่างแน่จอยแง่ยากครับโอ้โอ้โอ้รถดีดได้ฮะคอยแน่ย่านนะเห็นโดนล่างนี่คอยได้เฮ้ย มันยากกะหามเอาเฮ้ย หมอข่าวก็ยากแล้ว นอนดินในลานก็ยืนเบิ่งอยู่
อยากไปคุย
อยากไปใช้ลูก
อยากไปคุย อยากไปคุย
มาพี่ ฮะหมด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 ยาพี่ เข้าก่อนจะพ่อไปให้น้องจอยเอาเข้ารถเข้ามาก่อน ปึ๊บ อืม เอามาสิบก่อนติ หมดพอ ดินดินดินมาเบิ่งกระเบื้องมาเบิ่งกระเบื้องสีกระเบื้องไว้ มาเบิ่งสีกระเบื้องห้องครัวแมงเตอร์พี่น้องเอ้ยมาสีสีงามบ่หรือซ้ำใด สีแบบไรเนาะ ใช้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 ไอ้ต้าพันเพิ่นอยากไล่ตัวราคาแพงกูใช้ดู เออนี่เด้ ว่ะมันก็สีมันมืดเลยแหละห้องครัววะ เบิ่งกันลูกให้ป้าลุงเบิ่งแน่ อืมไผเลือกสีนี่ลูกไผเลือกสีนี่
เอาเอา
มักล่าบ่ เออเพิ่นอยากไปเลือกน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ
งามบ่
ตัวลุงจ้อยมากนั่นราคาเพิ่นสิเพิ่มขึ้นอีกเนาะแต่ว่าแมนเตอร์บ่ได้บ่เอาพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเงินเติมเพิ่นนี
งามบ่ โอ้ งาม่บ่
งามอยู่ลูก
งามบ่ดินงาม
งามบ่ลิน
งาม
งาม น้องว่างามลูก
งาม
มักล่าเลือกบ่ บอกน้องแน่
มันด่าดอก
การเลือกเองได้ดินสิดอก
ดอกนี้
เอองามบ่ลูกล่ะ
งาม
น้องเชองามบ่ งามอืมงามงาม
อยากได้บ่
โดยลูก อยากไล่อยู่เนาะดินอยากไล่ไปปูใช่ลูก ไปปูบนรถพอจันนะ เออได้อย่างปูเด้อ แกะมันยังลูกบ่แกะกะยา
มันมันมันก็โดดนะ
อืมบอลจอดรถหั่นแหละ งามบ่ เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งหาป้าลุงเบิ่งดูป้าลุงว่างามบ่ไอ้ตาเลือกสีนี่ไอ้ตาเลือกสีกระเบื้องนี่งามบ่ป้าลุงเบิ่งให้ลูกเบิ่งให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่
มันตกแตกไหม
เออเออเออนี่เด้นี่น่ะ อ่ามักไผมักมันนี่ดีพี่น้องเอ้ย แต่ลุงจ้อยเพิ่นมักน่ะมันอยากสีแบบ แบบนี้แหละแต่ว่ามันออกจริงแจ้งกว่านี้เนาะแม่เตอร์ว่าบ่ว่าแจ้งปานใดก็ได้เพราะว่าเฮือนครัวล่ะมัน มัน ขาวหลายมันสิ บ่สะอาดน้อยตา
สะอาดดู
หมดแล้วเฮามันเห็นเด้มันเปื้อนน่ะมันเห็นโดดได้
น่ะ
อันนี้ใครแน่มันดำแกมดำแกมขาวไปน้ำแน่มันเป็นกะโหลหยาบๆพี่น้องเลยเนาะ มันเป็นแบบว่าบ่ได้แม่นอันนั้นปานใดมันกันเดินแน่มันกันเมินกันหยังแน่ เนาะแต่ว่ากะโหลอันนี้เฮามันมัน แบบคือกะโหลปูอันนั้นนี่ปูของน้ำปูบันไดอันนี้เนาะ เดียวกัน
พูดแต่โลที่เฮา
เอาออกยังลูกมันสิแตกบ่หมอกกะยางามอยู่บ่ลูก งามอยู่บ่น้องเชอ เอองามของของเฮือโตช่ำชีปูอันนั้นน่ะ เจ้าจะเอาสีหยังลูก เอาสีหยัง
สีขาวจะมี
สีขาวก็มีมีสีหยังไอ้ตาบอกน้องแน่ลูก
สีขาวต้องสีดำสีนั่นนั่นนั่นนี่แหละ
เออหลายสีเนาะ มีงามหลายช่ำเนาะลูกเนาะอืม มีแต่สีงามไอ้ตาไปเลือกไอ้ตาว่าแม่ว่าระหว่างสามอันนี่เจ้าสิเลือกอันใดวะอุ้ยเลือกบ่ถูกเลยล่ะวะ ไอ้ตาเลือกบ่ถูกเลยลูก
เลยเลยเอาอันนี้มาแทน
เออเลยเอานี่มาแทนเจ้าสิใจเอาตัวนี้บ่ลูก เออ แก๊สหนึ่งก็มีอยู่หกแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมีหกแผ่น ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ เก้าเจ็ดแก๊ส เนาะ มันอันไหนก็งามเบิดเฮาเลือกบ่ถูก
เลือกทางตัวนี้มา
อืมโดยโด
มือไหนนะเนี่ย
มือใดโด
เออ เกือบจะ
ใช่
สีโยแม่
เออตาชื่อได้เกิดใหม่ได้อเออแม่ชื่อเกิดมาให้ก็แต่ โดนๆได้พี่น้องเอ้ย ก็แต่พร้อมเกิดมาให้ผู้ผู้น่ะ เนาะบ่ถือแม่ยั่วให้ถือจนเมื่อย บ่มักได้ มักแต่เกือบขาดอันเก่าจักคนมักแบบใดให้เลือกเองก็บ่เอาเนาะนี่ <laughs> เป็นหมกให้โหลเป็นวัดเนาะ งามงามเนาะรอถ่าทางสร้างเพิ่นมาบัดนี้เนาะ ยันเป็นมื้ออื่นผู้ใดพี่น้องเอ้ยยันว่ามื้อนี้ยันว่าเพิ่นยังบ่มา โดย แก้ให้ยังนู่นล่ะจะสิแก้ยังนะ งามแล้วอันนี้ก็ได้งามแล้ว แม่นอยู่บ่เอ้ยแม่นอยู่บ่นี่ลายนี่น่ะมาเบิ่งดูค่ะ
แม่ดู
เอาเราเลือกบ่ถือเลยอะไรก็งามเบิดพุ่นเฮ้ย สบายดี
พอมาสิ
เมื่อยบ่ กินข้าวกินน้ำก่อนนะจังย่อลง
นั่นน่ะ
เอาน้ำนั่นให้เพิ่นแนมตู้นะน้ำเพิ่นน่ะ บ่ลูกแม่รัดไปใช้น่ะ
ที่ห้าสี่เขา
อยู่เฮือน อยู่เฮือนผู้เดียว
ห้าตัวเดียว
อุ้ยตกคือมาปะล่าสันโอ้ยคิดว่าถ่ายมาลุงจ่อยบ่ อ้ายลุงจ่อยกลับไปชื่อปูนะมาอำดาวติ กินข้าวได้ลูก หมอผมกับมามัดจุกขึ้นเลยอันนี้ให้ป้าสิมัดให้เด้อ งามบ่ลูกล่ะ
มันบ่มีได้มันบ่มี
อืมงามเนาะได้กันเนาะถ้าทางสร้างเพิ่นมาก่อน อาจสิเป็นมื้ออื่น งามอยู่บ่ป้าดงเลยเนาะ
ใช้
สี อันมันมีสามสีเหรอ
น้ำตุ๊กกระดับฮาดูไทย
มันเฮียได้ลูกรถเต้นเราบ่เห็นเลยเนาะพ่อมาเราบ่เห็น นั่นแหละบ่เบิ่งแม่เว้าอยู่มาแต่รถเต้นเพิ่นซื้อน้ำนี่มาได้มายินปันกันกับน้องลูก
อันน้องกินน้ำลูกน้องชื่อน้องชื่อกินน้ำเด้
อืม
เด้อ งามบ่กระเบื้องของลุงน่ะ
งามพุ่นน่ะเพิ่นอยากเอามาปูบนรถพ่อจันทร์พุ่นน่ะครับตัวมีตัวสิปูใช้ปูบนรถพ่อจันทร์นะเพิ่นน่ะ
งามบ่ อ่า หมอปูใช้รถพ่อจันเลย
ปูบนอันรถพ่อจันทร์เข้ามานะดก
แม่แกะอ่อนเลย
อืม มาแล้วก่อนเนาะ บัดพ่อจันทร์ได้เงินเดือนก่อน
พ่อจันได้เงินเดือนเขาบอกบอกบอกพ่อจันเด้อ เอากระเบื้องคือเฮือนลุงจ้อยสิเด้อ
มันสีสองหายดิน
เออปันกันอืมมึงแน่มึงแน่น้อง <laughs> มึงแน่เฮ้ยจับกดมาเห็นยิงเห็น
แต่โคมแน่ หมอนี่
ปันกันกินดูล่ะเออ ป้าไม่ได้ชื่อรายป้าป้าไม่เงินป้าแต่ชื่อน้ำมากินน่ะ <laughs> กินน้ำกันอาภานะ อืม
โอ้โอ้
อ่ะอันนู้นอ่ะ
โดนหัวกันนี่
พ่อกระบอยตัดผมกันยังมาตัด
อยู่ที่กระจกงามน่ะ ทางได้ ได้เห็นทางเบิด มาดิ
แม่อยากให้รอด
อืม
นี่ได้
แม่นี่บ่เฮ้ยสีนี่นะเฮ้ย
เออนี่เนี่ย
แม่นอันนี้บ่
อืม
เออยันมา <laughs> งามอยู่บ่ปลาลุงเอ้ย แมงเตอร์มันมีสามสีให้เลือกแต่ลุงจอยเราอยากได้ตัวลายตัวหนึงอะแต่ว่ามันราคามัน
ไป วัดกันเด้อ
สูงกว่าตัวนี้
ป้าไปวัดกันนะ
ไปดินวัดแล้วโดไปใช่ไปไปไป ก็เลยสีนี่ก็เป็นสีที่ว่า แมงเตอร์เลือกเองอันนี้เนาะ เพิ่นก็ว่ามักน้ำอยู่ทางลุงจอยเพิ่นก็เนาะแต่ว่าป้าลุงเพิ่นก็ว่างามอยู่บ่หรือใดๆมาปูทางห้องครัวเฮาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปเบิ่งไปไปเบิ่งทางพี่ก่อน
มาเบิ่ง
หืม
แม่หาปูนนุ่งเลย
หามไปยังบ่ได้หามบ่จักหน่อยจังหามลง
เดี๋ยวน้ำไหล
ตะกี้ว่าเพิ่นไปส่งติเฮ้ย เพิ่นบ่ได้มาส่งหม้อน่ะ
บ่
ใช่คือว่าสิมาอันเว้าบ่ส่งบ่ว่างติ
บ่มีบ่มีไผ
บ่มีคนส่งโอ้ยเนาะ
มีแต่เมียเพิ่นอยู่เพื่อนผัวไปหยอดเขา
เมียเพิ่นอยู่เพิ่น ผัวก็ไปบ้านเขาก็เลยเพิ่นบ่ว่างพี่น้องเอ้ย กี่ว่าสิมาส่ง ยังบ่มุมลุงจ้อยคือเก่า <laughs> เขาว่า เขาว่าอยู่ว่าได้สิได้พักผ่อนบ่ให้ได้พักผ่อนอีกแล้วว่ะ
อืมพักผ่อนนะ
อย่าแล้วบ่ต้องพักดอก
ชีวิตเรา มันสิสบายปานใด
ยาวแล้ว
<laughs> มันเป็นสีสบายไปในชีวิต
ยาวมัน ผมนะไปตัดแน่ผมนะบอกให้ตัดผมผมยาวเลย
ครับอยู่
โอ้บอกยากๆบอกว่าผมผมยาวเลยแห้งจ้อยแห้งงานเขา
มีคนชื่อไก่วะหน่อย ไก่ไก่แบบเป็ดก่อน
โอ้ยสั่ง
เอาเป็ดมาสามเป็ดเมย์กัน
เป็ดมาแต่ใช้
เป็ดนาดุง
อยากไข่แล้ว
มันจะไข่แล้วเขามีเชิงไข่มีลูกแล้วครับนี่นี่มันไข่อยู่ขนาดยันยันบ่ได้ลูก มันมีตัวผู้เชิงนี้
ไข่เข่าติ ไปชามาเบิ่งทางนี้ก่อนเด้ออย่ามาเบิ่งทางครัวเฮาพี่น้องเลยเนาะ ที่แม่เพิ่นให้ปูกระเบื้องอ่ะ อืม ไปมาเบิ่งก่อนโอ้ยหลังบ้านกะ ใกล้สะนี่ ตะนางนี่เอามาใส่เฮ้ยนะ ตะนางนี่เจ้ามายัง ใกล้สะพักบัวจนเบิดนี่เนาะ ออกแล้วอันนั้นเห็นน่ะผัก บัวผักหอมพี่น้องเอ้ยแตกออกเลย ในผักหอมยันแต่ไก่สะเนาะบ่ได้มีแต่นางอ้าอ้อมมันไว้เฮ้ย นี่พี่น้องเอ้ยมาปูทางนี้แหละเนาะ ปู บ่อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ ครัว แม่เพิ่นให้ปู แล้วจังอัน ก่อน้ำล้างเพิ่นน่ะปูก้อนเพิ่นน่ะเนาะ ปูนี่แหละพอได้ นั่งขึ้นมาแต่ ให้หน้าลำให้ลำหน้าเมื่อยแหละ มา นั่งปู กระเบื้องแล้วกับมันจังสะอาดสะอ้างกินข้าวกินน้ำสบายเพิ่นมาเนาะก็โดยก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเด้อแม่เด้อเนาะลูกกับบ่มีหยังต่อบุญแทนคุณมีแต่คำอวยพรขอบคุณขอบใจนี่แหละเนาะ ขอบุญแทนคุณพ่อแม่กะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะสุขกายสบายใจ ตลอดปีตลอดไปเป็นฮ่มโพธิ์ไทรให้ลูกให้หลาน เก่า ข้าเฮากระดูดน้ำใส่ เมื่อวานนี่เนาะ ใส่ปุ๋ยเพิ่น เพราะว่าให้มัน ยาวขึ้นแน่พี่น้องเลย เลย ดูดน้ำใส่ พี่ตอกมัดก้าเพิ่นได้แต่นี่ มาปูนี่แหละ ปูกับมันเฮามันนั่นเพิ่นต้องใช้ปูนใช้ดินใช้ลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพราะว่าแมงเตอร์กับพอยเตอร์เพิ่นปูแล้วมันบ่ค่อยเพียงปานใด เนาะเฮากับบ่แม่นสร้างก็เลยปูได้ซ้ำนี่แหละปลาดงไงเนาะปูดินซีเมนต์เพิ่นปูพื้นเพิ่นกะ แต่ว่า ต้องมาปรับอีก ต้องมาใส่ ปูนใส่ทราย หลายเติบอยู่เนาะ แต่ทางจอยเพิ่นเอาปูนมานี่ก็ยังบ่ได้ เอามาเบิดเพิ่นเอามาจากจักสอบก่อน สิบสอบก่อนบ่พอ
สอบก่อน
เออได้จะไปเอาอีกเนาะแกมาบ่ได้ กี่บาทแล้วกี่บาทเพิ่นสิมาส่งบ่ได้ว่าไปโดดยังให้เราย่อผู้เดียวอีก คน ผู้ส่งเพิ่นก็ไปหยอดเข้าแล้วเพิ่นน่ะ นายเนาะ นางยาดอกชูๆเท่าเว้ย ยอมกันมาแล้วย่อลงมาสามารถบัดนี้มา ยังนะเกลือเป็ด
เป็นแบบมือเกลือครับ
อ่าลมเย็นห้วยทางนี้ลมเย็นได้ทางนี้เอ้ยเนาะ หาเอาอันนั้นเด้อ หาบ่หาไม้ไผ่บ้านมาอันตัดเฮ็ดเตียงเนาะมานั่งอยู่นี่ ลมเย็นในห้วยได้นี่บรรยากาศกันลมห้วยห้วยปลาดุงเลย
เตียงงาม แม่เพิ่นสิปูกระเบื้องงามให้เฮ็ดเตียง
ปลูกกระเบื้องอะไรก็นอนได้ติ
พ่อเพิ่นเฮ็ด แม่เพิ่นเฮ็ดกระเบื้องแพงๆเฮ็ดให้สิเฮ็ดว่าเฮ็ดเตียงนอน
นั่งได้บ่
ว้าวเราค่อย ปูกระเบื้องกวดนอนเลย
เย็นเนาะ
เย็น
กระเบื้องเย็น <laughs> อ้าย
เออง่ายไปว่าเดินนั่นมัน
ง่ายออกไปได้ผู้เป็ดเปิ้นก็ขังไว้หั่น อืม
ที่ว่าข้อที่เว้นเช่นไหน
อ่ะ
มันสิเทมันค่อยน้ำมันยังไหลลงง่ายว่ะ
กี่ว่าน้ำนะติ
มันว่าเทบ่บ่ให้มันเพียง
ให้มันให้มันน้ำไหลลง
ว่าว่าให้มันค่อยที่กวดเนี่ยล่างอย่างล่างลุงจะง่ายที่ว่า
กี่ว่าบ่ได้ปูติ
ที่ว่าสิบ่ได้ปูอ่ะนั่นแม่ว่าให้ปู
โอ้ย ยามันได้นะก็เอานั่นมาใส่อีก
ปั๊บก็เด็กหน่อยอยู่เนาะ
อืม ไปไปฉันเอาปูนลงไป เนาะไปย่อปูนลงทาง
เด็กทำได้
จอยหาปูนใช้เล่าก่อนพี่น้องเลยเนาะเพิ่นมาแต่เอาปูนอยู่ห้านค้าบัด
เดี๋ยวนี้ยังได้เดียว
คนส่งเพิ่นบัดไป ให้ไปหน้าไปเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเอานี่ก็ดีบเฮ็ดเนาะสักหน่อยเดี๋ยวสิลงให้ลงหน้าน่ะมันสิยากพี่น้องเอ้ยมันเปื้อนมันเปื้อนนะไผก็ลำให้ลำหน้าทางสร้างเพิ่นก็ลุงจ้อยแว่บอกแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ เพราะว่าเราว่าคำได้ชื่อหยังมาครบแล้วบอกเด้อเราว่าแล้วก็เลยแว่บอกเพิ่นมานำทางเมื่อกี้นี่เนาะทางผ่านมาน่ะ ไปซั่นคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาถ่ายอ่ามาแต่ซื้อกระเบื้องทางสร้างเพิ่นก็มา ทางอันนั่นเพิ่นมาส่งเมื่อกี้นี่เนาะขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่เด้อขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์กับศิลาแล้วพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีกันเบิดสุขุสุขคนเนาะโดยไปแล้วสบายด
ตามแต่ราคาตัวงามตัวที่ได้
ี
เขียนเก้าปลายก็มีเขียนสามปลายก็มี ก็อีกตามราคาลายงาม ลาย